ขอแนะนำนะครับ ขนมครกอร่อยๆ ที่เปิดมานานกว่า สิบ ปีนะครับ ขนมครกเจ้าปัญญาสาขาอุดร แล้วก็เลื่อนมาดูในเพจได้นะครับ ผมก็จะมีแอดมินคอยตอบนะ แล้วก็ที่อยู่นะครับอยู่ข้างประปาเขต เจ็ด นะครับ ใน Google Map มี เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ นี่ตามนี้เลยขนมครกเจ้าปัญญา นี่นะครับ ร้านอยู่ตรงนี้นะ หรือจะสั่งผ่าน GrabFood Shopee Food Food Panda ก็ตามที่สะดวกนะครับ ความจริงแล้วก็คือเป็นร้านของผมเองแหละ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจทำเว็บไซต์ในราคาสบายกระเป๋านะครับ ติดต่อมาได้ที่เว็บนี้เลย บี พี ไอ Website นะครับ โดยมี Developer หน้าตาดีจะคอยบริการคุณนะครับ โดยพิมพ์คำว่า prajak-in แล้วก็ .com นะครับ อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องผมด้วยล่ะ เดี๋ยวผมไม่ได้ส่วนแบ่งนะ โอเค เก็บโดนบาว่ากูไปด้วยนะ อย่าลืมใส่เด็กบ้านเข้า ผมไม่หัว
ตัวมาข้างหลัง
Fifteen seconds.
อืมเดี๋ยวว่ากูไม่รู้
เฮ้ยสองสองอันนั้นอยู่กับมึง เฮ้ยมึงวิ่งผ่านเลย
Ten seconds left. Op four last stop standing.
สวยต้อมวางเลย
ยอดเยี่ยมไม่ต้องทำเหี้ยอะไรแล้ว
สวยว่ะ
Op four eliminated.
กู
สวยว่ะ
เอ้ยหล่อว่ะสัตว์หล่อว่ะ
ช็อตวิ่งผ่านไม่โดนยิงคืออะไรวะ วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว เข้าไปแล้วต้อม
เดี๋ยวโอเครับทราบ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 
รับทราบคือทำไมวิ่งหนีล่ะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่มันมันมันผ่านมุมมันผ่านมุม
Op four located a bomb.
ละ
Protect it.
อืม ถ้าเป็นเซียนทำเป็นเซียนดูกระจกสแนปพีค
เออ
เดี๋ยวชูเพื่อนชูเพื่อนแป๊บนึง
มาแล้ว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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห วางโล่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 
โอ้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  ต้องต้องได้เห็นตัวแล้วเนี่ย เจอเจอเจอนอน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 
โอเคโอเครับทราบรับทราบ
นอนสองตัวนอนสองตัว
Op four last stop standing. Down to fifteen seconds.
ไปเอาไป กินเอาไปกิน
ยิงหน่อยไม่ได้เหรอเฟิร์ส
หาตัวอยู่หาตัวอยู่
Time expires in ten seconds.
เจอเจอวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยจังหวะนี้ยังไง
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
<laughs>
ดูเลยว่า
ดูโดนสิครับโดนกูน่ะอยู่ข้างนอกอะเห็นไหมล่ะ
เออ แสบตาเรียบร้อยแตก
อืมโดนปาด
มุมมุมก๊อตนั่นน่ะ
เออ
Be advised, Op four has located a bomb.
เฮ้ยทำไมอะไรแตกวะ
เออ
อยากได้โล่อะใครมีโล่ไหมเพิร์ดเพิร์ดเอาโล่เอาโล่มาวางตรงนี้ให้กูหน่อย ได้เอาโล่มาไหม
เฮ้ย ยิงงั้นของกู
มันยิงมูเต้มึงร่วงอ่ะ
เพิร์ดวิ่งกลับมานี้มาก่อนเอาโล่
แป๊บนึงโลกกูออกไม่ได้ละ โลกกูตั้งอยู่
ฮะ เอาดีเออ วิ่งมาวิ่งมา
เนี่ยตั้งกูเก็บละ
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วขอขอขอโล่วางเออวางหน้ากูไว้หน่อย
กูเจาะ
สวย เออมุมพิกเซลว่ะ
ประเด็นคือกูไปไกลนู่นไม่ได้แล้วไง
อย่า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 แสดงกำดัก เฮ้ยมีคนโดดมา
เฮ้ยมีคนโดนมาโดนมา
โหแล้วมันเข้าไกลนู่นไปแล้ว
ได้ได้เฮ้ย เกลียด อ้าวพังหมด
โหบอลกูพังหมด เอาแล้วทำไมขึ้นมายิงอย่างนี้อ่ะขับขาน
Op four, last operator standing.
ตายตาย
อะไร
ข้างบนข้างบนอีกตัวข้างบนอีกตัว เมนดออ๋อเมนดอ เมนดอก็เฮียแล้ว
Friendlies victorious.
มันมันเป็น
แต่ มันเป็นคาอีด
ไม่ใช่มันตัวล่างล่าง
มันเป็นมันเป็นอันนั้นไอสัตว์ไข่ก็เฮียแล้วมันเป็นบัณฑิต
ของแบนดิตของแบนดิต
มันเป็นคาอีดตั้งหากละไอ้โง่
กูกู แบนดิตกูดูอยู่กูมีโดนในขณะดูดิ
เอ้ยกูเห็นอยู่เป็นดิดแต่อีกตัวเป็นคาอีดหรือเปล่า Let's go
Op four last stop standing.
let's go
Op four eliminated.
อะไรวะ กูถามจริง คืออะไรวะ
กูก็ไม่รู้อยู่ดีชนะได้ไงครับ เกี่ยวไม่ทำอะไรเลย
ไม่ทำอะไรเลย
เพื่อนเพื่อนยิงหมดไอ้เหี้ย วู้
เป็นศพอยู่ดีก็มีคนเป็นศพ
บอกแล้ว
กู
พูดแล้ว
แล้วทำไมไม่รีบ
คุยนอนดีกว่าวะกูง่วง
เฮ้ยอีกเกมหนึ่งไง อีกสองเกมนี่มึงตกลงกันแล้ว
สองเกมเหี้ยอะไรก็เกมนี้เกมหนึ่งแล้วอีกเกมหน้าเกมหนึ่ง
เฮ้ยเพื่อนกูวับได้วะ
จุ้ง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  โยนไปเลย เข้ามาแล้วเพื่อน เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
กีฬาครับเอ้ย
แผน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 ไปดูบีหน่อย
ต้องเล่นห้าเกมดีวะจะได้นิกกี้ได้อยู่นาน
เออ
เออ
รีบโดดเข้าไปตายเลย ไอเซียนอยู่ไหน
มาสองมาสอง ไปแล้วไปแล้วไปแล้วรีเซนไปแล้ว
กูโดนยิงจากหลังคุย แล้วแพนอยู่ไหนแพนน่ะแพนล่ะตอนไหนจะวางแพน สงสัยอะไรไม่เสร็จเว้ยไรสาระ ปล่อยไซส์เลย
อืมออกล่าออกล่า
Secure the area. Keep the bombs protected.
ล่าล่า
นี่ทุบหน้าต่างทุบแบบงงๆทุบ
นี่
<laughs> แล้วก็ยิงยิงให้มีรูยิงให้มีรู
ไอ้เหี้ยนี่มาเพื่อโยน
<laughs> ลาก่อนนะ
ไอ้เหี้ยนี่มันมาเพื่อโยน
Op four has located a bomb. Plan your defenses accordingly.
ขวา
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
<laughs>
โยนแบบสมบูรณ์แบบ
โคตรโยนดีอ่ะ เราไม่ได้วะ
อะไรคือการรับไม่ได้กูตายคนสุดท้าย
โอเค
เฟิร์สรอนะ หนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัว
ฟิวอยู่กูเนี่ย
โอเครับทราบรับทราบ
เดี๋ยวก็ว่ากูโยนอีก
นี่ไม่
Op four, last operator standing.
ต้องหลอกไอ้สัตว์
วู้นอนสบายนอนดูโทรศัพท์
เอาแล้วว่ะ
เฝ้าฟิวชิว
เออ เอาว่ะเย้เย้
Four eliminated. Mission successful.
ไอ้กระสุนอยู่นั่นแหละครับ
อี
ๆกูมาเพื่อโยนเกม เจอเจอ
You have dropped.
ไอ้เหี้ยกูยิงฟอสไม่โดน
ชั้นบนชั้นบน
What the fuck
อย่าเก่งอย่าเก่ง โยนเหรอมึงอ่ะโยนเหรอ
ยิงกล้องแล้วแม่งวิ่งสวนกู ต่อจะต่อต่อ
เออ เอา
พอพอพอ
โอ้ทำไมมึงโยนต่ำจังแหวะ กูถามมึงจริงเถอะแล้วมึงจะวิ่งผ่านยังไง ยิงกูยิงเองออกออกไม่ไม่ไม่โอ้โหมึงยิงไม้หมดเลย เรียบร้อยไอ้เหี้ยไอ้สัส
เยี่ยมแล้ว อะไรกันเนี่ยทำไมนิกกี้ต้องบ่นด้วย
โอ้โหกูสอนกูสอนเลยอ่ะ
โอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
เยี่ยมเยี่ยมมีคนโยนเกม ได้เวลาโยนเกม
โอ้ ย
Drop.
เยี่ยเรียบร้อย
โอ้เล่นแต่ตั้ม
Eliminated all friendlies.
ลูกซองดอกเดียว
ทำไมวะเกิดอะไรขึ้น โดนเกมคืออะไรวะบักตั้มมึงฆ่าใครเนี่ย
ต้องโยนเกมไงก็ธรรมดาเลยอ่ะเขามีกลิ่นตั้งแต่ยิงรอบเมื่อกี้แล้ว
ตั้มมึงยิงใครเพื่อน
สารชั่วเลิกเลิกเลิก
มึงมึง